สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำทะเลถังกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ใส่เนยลงไปค่ะ คนจนเนยละลายนะคะ ขั้นตอนที่สองเราจะใส่ กระเทียมสับลงไปค่ะ ผัดเข้ากันเนยนะคะ ขั้นตอนที่สามนะคะ ใส่น้ำพริกเผาลงไปเลยค่ะ ใส่ตามที่ต้องการนะคะ ความเผ็ด ขั้นตอนต่อไปค่อยๆเติมกะทิทีละน้อยนะคะ คนจนให้มันแตกมันนะคะ พอ คนจนมันแตกตัวแล้วนะคะ เราจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ
โรยเกลือเล็กน้อยค่ะ ส่วนผสมตามความชอบนะคะ ชอบเผ็ดก็ใส่พริกเผาเยอะค่ะ ถ้าชอบความเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยๆนะคะ ชอบหวานใส่น้ำตาลเพิ่มค่ะชอบเค็มโรยเกลือเยอะๆนะคะ
คนให้น้ำตาลปี๊บ ละลายนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ของที่เราต้องการลงไปนะคะ
อาหารทะเลที่เราจะใส่ต้องไปต้มก่อนนะคะ เพิ่งหัดทำครั้งแรกนะคะ หากผิดพลาดประการใดติชมมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ
คนให้มัน ให้ซอสมันทั่วถึงค่ะ เลถังของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันค่ะ
หอมกลิ่นเนยและกลิ่นกระเทียม รสชาติหวานเค็มเผ็ด เป็นรสชาติที่แปลกใหม่มากค่ะ กดไลค์แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ คลิปหน้าอยากให้พวกเราทำอะไร คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยนะคะ
เราก็กินกันอิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ